สวัสดีครับผมต้นฮักกกอกนะครับคลิปนี้นะครับก็มาดูการใส่บาตรกันนะครับเมื่อเข้ามาแล้วนะครับก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามในช่องต้นฮักกกอกด้วยนะครับนี่นะครับพระก็กำลังเดินทาง มาบิณฑบาตอยู่นะครับ FC ทุกๆท่านนะครับผม ครับก็มา มาดูด้วยกันนะครับมานะครับผมพระกำลังมานะครับ
สวัสดีทุกท่านที่รับชมช่อง ยูทูบเสือพาไปนะครับนะตอนนี้พระสงฆ์ก็เดินมาถึงบริเวณหน้าบ้านลุงพลแล้วนะ
วันนี้นะครับมาลุ้นกันนะครับว่าพระจะมากี่รูปนะครับพระมากี่รูปนะครับวันนี้มาลุ้นกันนะครับ FC ทุกๆท่าน
พี่แอนนะ ตอนนี้พี่แอนแฟมิลี่นะฮะกำลังใส่บาตรอยู่นะ
วันนี้พระก็มาสี่รูปเหมือนเดิมนะครับ FC ทุกๆท่าน
แล้วก็มีต่อมาก็จะมีพี่เฟื่องบุญชูนะครับ พี่เฟื่องบุญชูก็เตรียมใส่บาตรนะครับ แล้วก็มีแม่หวังก็เตรียมใส่บาตรนะครับผมจะมีป้าคำไซนะฮะป้าคำไซก็เตรียมใส่บาตรอยู่ตรงนี้นะฮะ พี่เสือก็จะไปนั่งใส่บาตรคู่กับป้าคำไซอยู่ตรงนี้เลยนะครับ
นะครับนี่นะครับผม
อนุโมทนาสาธุร่วมกันนะครับ
ก็มานะครับผมมาแล้วนะครับผมทุกๆท่านนะครับนี่นะครับ
ภาพที่เรียกว่า
พี่เฟื่องก็ใส่บาตรต่อนะครับนะ
มันรู้สึก ดีเนาะนะคือภาพ อะไรก็แล้วแต่
นะครับตอนนี้
แล้วมันรู้สึกดีรู้สึกสบายใจนะมันก็คือความสุขที่เกิดขึ้นที่เราสามารถ หาได้ในชีวิตประจำวันในชีวิต ที่เกิดขึ้นในแต่ละวันแต่ละวันรอบๆตัวเราเนาะนะครับ มันอาจจะมีบางครั้งที่เรา รู้สึกว่าชีวิตเรามีปัญหาเรามีทุกข์ นะครับ เราอาจจะเจออุปสรรคอะไรก็แล้วแต่ที่ถาโถมเข้ามาบ้าง มาเป็นระลอกบ้างมาไม่หยุดไม่ยั้งบ้างนะแต่อยากให้ทุกคนมองว่า บางครั้งชีวิตของเรานั้นนั้น
ครับ
นะมันไม่ได้มาจากที่ตัวเราด้วยตัวเองทั้งหมดนะครับต้องยอมรับว่า พรหมลิขิตนะฮะพระเจ้า หรือเบื้องบนนั้นได้กำหนดได้ขีดชะตาชีวิต นะฮะได้กำหนดชีวิตของเรามาให้เป็นแบบนี้แล้ว ที่เราเรียกว่าการ ไม่สามารถปฏิเสธ สิ่งที่เราทำได้คือเราต้องมีกำลังใจที่ดี มีกำลังใจที่เข้มแข็งในการที่จะต่อสู้และก็เอาชนะ อุปสรรคต่างๆเหล่านั้นให้ได้ เพราะเราเชื่อว่าด้วยความดีด้วยความตั้งใจดีด้วยความ ที่เราสามารถ มีกำลังใจที่ดีนั้นทำให้เราผ่านพ้นอุปสรรคนานาประการไปได้เนาะนะครับผม เดี๋ยวพี่เสือไปใส่บาตรก่อน
ครับก็มาใส่บาตรด้วยกันนะครับ FC ทุกๆท่านนะครับนี่นะครับก็เป็นบรรยากาศตอนนี้เลยนะครับ
สาธุร่วมกันนะครับ นี่ครับ
อิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุ สัพเพปูเรนตุสังกัปปา จันโทปัณณะระโสยะถา มะณิโชติระโสยะถา อะภิวาทะนะสีลิสสะ นิจจังวุฑฒาปะจายิโน จัตตารโอธัมมาวัฑฒันติอายุวัณโณ สุขัง พะลัง
ครับสำหรับคลิปนี้ก็ เพื่ออานิสงส์ผลบุญ
ครับผมก็นี่นะครับก็พระก็ไปแล้วนะครับ
ในครั้งนี้นะครับที่
FC ทุกทุกท่านนะครับผม
ลุง นะครับได้ตั้งจิตอธิษฐานไว้นะครับในการทำบุญครั้งนี้
นี่นะครับใส่บาตรเสร็จแล้วนะครับ FC ทุกทุกท่านนะครับผม ก็ขอขอบ
อนุโมทนาสาธุร่วมกันนะครับวันนี้พระสงฆ์มาสี่รูปครับผมนะ
ก็มาอนุโมทนาด้วยนะครับผมนี่นะครับ ก็ขอบคุณเป็นอย่างสูงนะครับ
Morning.
Morning Morning ต้นฮัก
วันนี้ครับ
นะต้นฮักก็ตื่นแล้วนะคะ โอ้นะมีแพนด้ามีแพนด้า ต้นฮักต้นฮักเจ้าเหมือนอะไรรู้ไหม
ครับ ก็ขอบคุณมากนะครับ นี่นะครับ
ฮะ
เหมือนอะไร
เหมือนเหมือนหมีอ่ะ
นี่ครับก็ต้องขอบคุณ
ใส่เสื้อตัวนี้ เหมือนลูกหมี แต่แต่ต้องไปทำตาตอนที่ใส่แบบว่าทำขาวๆนะ
นี่ครับพระก็ไปแล้วนะครับ FC ทุก ๆ ท่านนะครับผม
น้ำมันผลหมู่บ้าน
นะครับ ก็ขอบคุณมากนะครับ ที่เป็นกำลังใจให้นะครับ คลิปนี้นะครับ ก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีนะครับ